อยู่ที่รัชดาซอย4นะคะ
ยังมีข้างๆเต้นนะ
ตอนนี้ยูกิไปแล้วค่ะไปแล้ว
ผมเห็นข้างหลังยังโยกไม่สุดเลย
ลงบันไดไปแล้วค่ะ
ขออีกรอบนึงแต่ขอ
เดี๋ยวพี่หยกไลฟ์ให้ดูนะคะ
มันเลยได้ไหม ครั้งเดียว
เดี๋ยวเตรียมขึ้นเวทีแล้วค่ะ แม่อุ้มถ่ายข้างๆเวทีที่อยู่ข้างบนเป็นร้านอาหารนะคะมองลงไปข้างล่างจะเห็นเวทีแล้วก็ จะเป็นลานที่ทุกคนมาเล่นน้ำแล้วก็ดูคอนเสิร์ตกันนะคะ ใครยังไม่ได้เข้ามาได้นะคะตอนนี้คอนเสิร์ตยังมีต่อเนื่องเรื่อยๆ เรียนเชิญแม่ๆนะคะตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นนะคะ อย่าเฝ้าตีนะพี่น้องกัน ขึ้นเน็ตมันบ่ดี จังว่าสัญญาณเน็ตมันดึงกันหรือว่าจังไหนหรือว่าเน็ตไม่อุ้มบ่ดีกับบ่รู้นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้ไลฟ์ที่เพจของน้องเพราะว่า คนไลฟ์เพจติดภารกิจเปิดซาวให้น้อง ไม่ได้มากับอาจารย์นักดนตรีเรามากับซาว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดไม่ได้กลับบ้านมาเด้อ ยูกิกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ น้องจะขึ้นแล้วนะคะ วันนี้หมอลำยูกิไหทองคำฟีเวอร์มาก เน็ตเราเลยเน็ตอุ้มน่าจะเน็ตอุ้มค่ะพี่นุช เพราะว่ามันคนมันเยอะแล้วดึงสัญญาณแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าใครก็ใช้คลื่นเน็ต อยู่ตรงนี้ อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่อาจจะสะดุดบ้างอย่าว่ากันนะคะตอนนี้น้องกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะแม่ๆที่อยู่ในไลฟ์สด ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าไม่มาก็อยู่ในไลฟ์สดต่อไปค่ะ700ท่านสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะเล่นน้ำที่สนุกมากมาเด้อข่อยกับข่อยอยู่กรุงเทพข่อยก็เว้าแต่ภาษากลางค่ะ ตอนนี้กำลังรอซาวอยู่นะคะ กำลังดูซาวกำลังดูอะไรอยู่นะคะไปแล้ว รอสักครู่ค่ะ รอสักครู่ อยู่มุมโน้นค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอลำเรามีโอกาสได้เครื่อง มาแล้วนะคะแสงตาเบนจ้ากันแล้ว
หาแต่บอก สวัสดีค่ะ เสียงหน่อยจ้า
พี่น้องฟอดใส่หมอลำค่ะพี่น้อง
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามเมื่อมีเพื่อนน้ำดอกไม้ไม่พบแห่เอิ้นมาเป็นบักกันรักอาคนมาหาน้ำตายัง ดอกหา วันแดงหัวรักวันใหม่ หาแต้มสดใส มองไปน้ำตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ข้าง
แม่อุ้มลงไปข้างล่างไม่ได้นะคะ น้ำมันเยอะ
ใจก็ไม่น้ำตาไหลลง ยกเท้าตามหัวใจตึงอ้าวยกเท้าตามหัวใจตึงลัดหัวที่ถึงก็เดินทางไปอยู่จับมือมันปวดจะจ้าแต่ว่าถึงสัญญาที่คนบอกกันให้โยกถูกหยุดเพียงหัวเสี้ยวที่มาจากไอใจดำและฉันทำลงนา เพราะเดินทางมาใจ เจ็บหน้า สวัสดี ดีใจมากๆเลยนะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของงาน ดีมูนเฟสติวัลครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ปีนี้นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยและก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขขอให้ร่ำร่ำรวยทุกท่านที่มาในงานวันนี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตซาวเสียงสักนิดนึงนะคะ ขอเสียงฝั่งขวาหน่อยได้ไหมจ๊ะ สุดยอดค่ะ ฝั่งซ้ายหน่อยจ้า โอ้โหไม่แพ้กันเลยอ่ะตรงกลางหน่อยจ้าตรงกลางข้างหลังด้วยจ้า ฟังหมอลำออกไหมคะ อ่ะสัญญาว่าถ้าเปลี่ยนแนวเพลงจะเต้นด้วยกันนะคะ อ่ะโอเคอ่ะส่งผลงานเพลงต่อไปเลยก็แล้วกันจ้า สาวหัวเพลิง เฮ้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  สาวเผลอเอาพอเสียหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรคนนี้บ้านรักชัยสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้อขอมีเฮหน่อยบอกเพียงแค่คอยไปบ้านเธอนะมาแต่งงาน ชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นำครอบครัวขอให้รวยรวยมาแต่งงานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน บ่ได้แลกเดียวทำเดียวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อข้าแม่ยาอย่าให้อย่าด่า ข้าลูกไปขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย ให้งานหลายๆเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้บอกคือสุขสันต์อายุก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการสุขบ่เคยนำ โอ้โหเปียกน้ำสองรอบแล้ว ใครไม่มีแฟนอส่งเสียงหน่อยเร็ว ขอให้ได้คู่กลับบ้านจ้า ผู้สาวพวกเธอขอเสียหน่อยเร็วบ่ได้แลกเดียวทำเดียวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจก็ขออภัยเด้อข้าแม่ยาอย่าให้อย่าด่าอันนี้คือค่าลูกไทยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาอผ่อนคลายผ่อนคลายแค่งานในละไม่ตายแค่แค่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์อายุก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการสุขบ่เพลอนำกันมาเด้อมา มวนชมรมบวกเพลอนำกันมาเด้อมา
พยายามมากค่ะ ไล่อีกแล้ว
เสียดายเด้อ ไม่น่าพกมาดู พกเมียมาได้เหรอ พกเมียมาได้เหรอเนี่ย พกเมียมาได้เหรอ พกเมียมาได้เหรอเนี่ย แต่มาแค่นี้ก็พกเมียมาได้ เสียดายเด้อ ไม่น่าพกมาดู พกเมียมาได้เหรอ แต่มาแค่นี้ก็พกเมียมาดู สาวบางโพ สาวบางโพอยู่ไหนจ๊ะ